ผมอายุ สี่สิบ ปีแล้ว และผมได้ใช้ชีวิตที่ผ่านมาอย่างสูญเปล่า ผมไม่มีอะไรที่จะมาพิสูจน์การมีอยู่ตัวเองเลย ไม่มีบ้าน ไม่มีเงินออม และไม่มีอาชีพการงานที่น่าภาคภูมิใจ ตอนเนี้ยผมกำลังทุ่มเททุกอย่างที่มีให้กับช่องนี้ เพราะผมไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ถ้าคุณอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบ หรือต้น สามสิบ แล้วคิดว่าตัวเองยังมีเวลาเหลือเฟือ ผมบอกคุณตรงนี้เลยว่าคุณไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ผมหวังว่าตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นจะมีใครสักคนที่ใส่ใจและฉลาดพอที่จะชี้แนะว่าโลกนี้มันทำงานยังไง ผู้หญิงเขาคิดและทำตัวยังไง และเรื่องไหนที่ผมควรจะโฟกัสจริงๆ แต่ผมไม่เคยได้รับสิ่งนั้น ผมรับเอาแนวคิดเรื่องความรักความสำเร็จและเรื่องผู้หญิงมาจากในหนังและจากพวกเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ดังนั้นผมจึงใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีวิสัยทัศน์ มีเพียงความรู้สึกชั่ววูบแผนการที่โง่เขลา และภาพลวงตาว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลย ในวัย ยี่สิบ ผมเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนลึกซึ้งและเท่มากที่มีรอยสัก มีความรู้เรื่องวงดนตรีนอกกระแสหรือการเล่นกลองงอ ผมคิดว่าการสร้างความแตกต่างคือตัวตนที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้สร้างอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ผมมัวแต่ไล่ล่าเรื่องเซ็กส์และความแปลกใหม่ ผมจมปลักอยู่กับความสัมพันธ์ฉาบฉวยเพราะเสพติดความตื่นเต้นชั่วคราว ไม่ใช่ความผูกพัน ผมเสียเวลาไปกับการตามจีบผู้หญิงในโบสถ์ที่ไม่เคยชอบผมเลย เอาแต่คลุกตัวอยู่ตามร้านกาแฟ สูบบุหรี่ ดื่มลาเต้ และไปดูคอนเสิร์ตที่เสียงดังโวยวาย ผมทำเรื่องพวกนั้นมากกว่าการทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่ออนาคตเสียอีก ตอนอายุ ยี่สิบสาม ผมยังเล่นเคาะประตูบ้านคนอื่นแล้ววิ่งหนีเหมือนเด็กอายุ สิบสาม กับเพื่อนๆ และคิดว่ามันสนุกมาก ใช่ครับ ช่วงเวลานั้นมันสนุก แต่ผมเสียเวลาไปหลายชั่วโมงเพียงเพื่อหาการยอมรับจากคนที่ไม่เคยแคร์เลยว่าผมจะอยู่หรือตาย ผมคิดว่าชีวิตมีความหมายเพราะมันดูเท่ในรูปถ่ายบนไฮห้า แต่ความจริงคือผมกำลังเผาผลาญปีที่ล้ำค่าที่สุดของชีวิตไป ปีที่ผมมีพลังงานมากที่สุด มีความยืดหยุ่นมากที่สุด และมีเวลามากนักในการสร้างบางสิ่งที่มั่นคง ไม่มีใครบอกผมว่าผมกำลังทำมันพัง ไม่มีเลยสักคน และเมื่อโลกเห็นว่าคุณกำลังล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมาย มันจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย มันจะยิ่งป้อนสิ่งหลอกลวงและความบันเทิงไร้สาระให้คุณ เพื่อหาผลประโยชน์จากความตาบอดและความไม่รู้ของคุณ พอถึงช่วงปลายวัย ยี่สิบ ผมก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำลายชีวิต เธอตั้งท้องและทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ผมรักลูกชายและไม่เคยเสียใจที่มีเขา แต่ความสัมพันธ์นั้นคือหายนะ ผมไม่รู้วิธีเลือกคู่ชีวิตอย่างชาญฉลาดเลย ผมสับสนระหว่างความวุ่นวาย ความเร่าร้อนกับความรัก เพราะไม่เคยมีใครสอนให้เห็นความแตกต่างของมัน ผมคิดว่าความดราม่าและความไม่มั่นคงคือเรื่องปกติ และเป็นสัญญาณของพรหอมลิขิต สุดท้ายผมต้องไปสู้กันในศาลครอบครัวเพียงเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับลูกชาย ผมถูกปฏิบัติเหมือนคนบุกรุกและอาชญากร เพียงเพราะต้องการทำหน้าที่พ่อให้สมบูรณ์ พอเข้าสู่วัย สามสิบ มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์เหมือนที่คนอื่นพูดกัน วัย สามสิบ ของผมคือฝันร้าย ผมถังแตก ซึมเศร้า และถูกโดดเดี่ยว ผมคิดถึงลูกชายตลอดเวลาและต้องรับมือกับเกมจิตวิทยา คำโกหกและแผนการที่แฟนเก่าสร้างขึ้นเพื่อกีดกันพ่อลูก ผมไม่ได้เผชิญแค่ความเจ็บปวดแต่ต้องรับมือกับระบบที่ไม่เคยแยแสเลยถ้าผมจะหายไปจากโลกนี้ ในช่วงเวลานั้นผมลองเดทอยู่บ้างและเริ่มมองเห็นสิ่งที่เคยตาบอดในวัย ยี่สิบ ปอ ผมไม่ใช่เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ที่ติดอยู่ในความคิดแบบหนัง ห้าร้อย Days of Summer อีกต่อไป ผมไม่ตกหลุมรักผู้หญิงเพียงเพราะเธอรสนิยมฟังเพลงเหมือนกันอีกแล้ว ตอนนี้ผมมองเห็นสัญญาณเตือนได้อย่างชัดเจน ทั้งผู้หญิงที่อยากมีลูกจนตัวสั่น คนที่มีปมกับพ่อหรือพวกที่ชอบบงการ ผมเฉียบคมเหมือนหมาล่าเนื้อในการจับผิดเรื่องพวกนี้ แต่มันกลับทำให้ผมเจ็บปวดมากกว่าเดิม ตอนนี้ผมอายุ สี่สิบ ปี ผมเกลียดงานที่ตัวเองทำอยู่ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น ผมยังหมดศรัทธากับโลกใบนี้ด้วย เมื่อคุณเห็นว่าโลกนี้มันขับเคลื่อนยังไง และมันพังพินาศได้ขนาดไหน คุณจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ได้อีกต่อไป ทุกอย่างดูปลอมไปหมด เศรษฐกิจคือเรื่องลวงโลก เงินเฟ้อกำลังบีบคั้นทุกครอบครัว ผู้คนโดดเดี่ยวมากกว่าที่เคยเป็นมา ไม่มีใครจริงใจ ไม่มีใครมีความสุขจริงๆ และความเฉยเมยกำลังครอบคลุมไปทั่ว นั่นคือเหตุผลที่ผมมาอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ใช่แค่งานอดิเรกในการทำคอนเทนต์ แต่นี่คือวิธีที่ผมปฏิเสธที่จะเงียบเฉย นี่คือวิธีที่ผมใช้เวลาที่เหลือสร้างบางอย่างที่จับต้องได้ เพราะเวลากำลังหมดไป และถ้าผมต้องจากไปก่อนจะได้บอกอะไรกับลูกชาย ซึ่งตอนนี้เขาอายุเกือบ สิบเอ็ด ปีแล้ว ผมอยากให้เขารู้ว่าพ่อไม่ได้ยอมแพ้ พ่อสู้มาอย่างหนักและผ่านอะไรมามากมาย พ่ออดทนกับความเจ็บปวดอย่างเงียบๆ และสู้สุดชีวิตเพื่อที่จะได้อยู่ในชีวิตของลูก พ่อพยายามเป็นคนที่ลูกภาคภูมิใจได้ และต่อสู้กับระบบยักษ์ใหญ่ที่พยายามจะทำลายพ่อ ช่อง Dad Mode and Dark Mode นี้ คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้นั้น มันคือบันทึก คือกล่องความทรงจำ คือมรดก และเป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้แค่ล่องลอยหายไปในความเงียบ ผมหวังว่าวันหนึ่งเมื่อลูกพร้อม ลูกจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ ดังนั้นถ้าคุณอายุ ยี่สิบ แล้วกำลังฟังคำนี้อยู่ เลิกคิดว่าคุณมีเวลาไม่จำกัดเสียที คุณไม่ได้มีมันหรอก คุณคิดว่าการไล่ตามผู้หญิง เสียเงินไปวันๆ และเลี่ยงความรับผิดชอบมันไม่มีอันตราย แต่สักวันหนึ่งคุณจะตื่นมา และพบว่าคุณไม่มีอำนาจต่อรอง ไม่มีพลัง ไม่มีสติปัญญา และไม่มีทางที่จะเอาปีเหล่านั้นกลับคืนมาได้ วันหนึ่งคุณจะตื่นมาในวัย สี่สิบ และติดอยู่ในงานที่คุณเกลียด โดยไม่มีอะไรติดตัว นอกจากความทรงจำไร้สาระที่คอยตามหลอกหลอนจนคุณหายใจไม่ออก ความเจ็บปวดนั้น คุณจะได้รู้ซึ้งเร็วๆนี้ เมื่อนึกถึงคำว่าสิ่งที่ควรจะเป็น ทุกชั่วโมงที่คุณทิ้งไปในตอนนี้ คือหนี้ที่คุณต้องจ่ายคืนในภายหลัง คุณควรจะสร้างบางอย่างได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทักษะ วินัย ความมั่นคงทางการเงิน ปัญญา และความเข้มแข็ง ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ผมได้เขียนคู่มือสำหรับคุณไว้แล้ว ชื่อว่า Dark Mode Protocol คุณสามารถหาลิงก์ได้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ มันไม่ใช่คำแนะนำสร้างแรงบันดาลใจจอมปลอม แต่มันคือคู่มือเอาตัวรอดสำหรับผู้ชายที่เบื่อการถูกหลอกและอยากเริ่มคิดให้ชัดเจน ทำอย่างมีเป้าหมาย ผมจะแปะลิงก์ไว้บนหน้าจอ เข้าไปอ่านซะ กดติดตามถ้าคุณกำลังสร้างบางอย่างอยู่เหมือนกัน และคอมเมนต์ทิ้งไว้ ถ้าเรื่องนี้โดนใจ คุณเล่าเรื่องราวของคุณให้ผมฟังบ้าง ที่สำคัญกว่านั้นช่วยส่งวิดีโอนี้ให้ผู้ชายที่กำลังใช้ชีวิตล่องลอย และยังคิดว่าทุกอย่างโอเค ไม่ครับ มันไม่โอเคเลยสักนิด คุณไม่มีชีวิตที่สองให้แก้ตัว คุณมีโอกาสเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าใช้มันอย่างสูญเปล่า